ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ใครที่มาถึงนาแห้วแล้ว มาถึงแสงภาแล้ว แล้วก็อยู่วัดศรีโพธิ์ชัยด้วยนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่จะเข้าไปไหว้ขอพรพระปู่นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพาเข้าไปค่ะ ตามมาเลย เราก็ต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปค่ะ จะมีสิงห์อยู่สองฝั่งทาง ก็สามารถทำบุญได้ตรงตู้บริจาค แล้วก็หยิบดอกไม้ เข้าไปไหว้ได้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราต้องข้ามนะคะ เราก็ไหว้ได้เลยนะคะ โดยปกติแล้วก็เอาดอกไม้วางตรงถาดได้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันพระพอดีนะคะ ก็จะแบบ คนก็จะมาเยอะนะคะ ก็กล่าวนโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมีนา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมีนา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมีนา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามินะคะ สาธุ สาธุ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่ชอบ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ผู้พบเห็นมีแต่ความสุข มีแต่พลังบวก สาธุ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นเสานะคะ จากไม้ โบสถ์นี้นะคะ มีอายุมากกว่า 450 ปีแล้วค่ะทุกคน ทุกอย่างก็จะเป็นวัสดุที่แบบว่าเป็นโบราณเลยจริงๆ อ่ะ ประตู ใช่ ไม้ไม่มีเสี้ยน แล้วก็มียักษ์เฝ้าประตูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ดูหน้าต่าง หน้าต่างโบราณค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าอะไร ป่องเอี้ยม ใช่ ก็จะแบบว่า นี่เห็นไหม เหมือนโบราณเราก็จะขัดไว้ใช่ไหม แบบเนี้ยเหมือนบ้านโบราณ แต่อันนี้ก็จะเป็นวัดที่แบบโบราณ อ่ะ ผนังสร้างมาจากอะไร ทุกคนดูค่ะ อิฐ ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบว่า นี่ไง ปะก็จะมีอิฐแดง แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นคานที่เป็นสมัยก่อนอะ ก็คือจะขัด มันไม่จะไม่มีตะปูนะคะ จะไม่มีตะปู
มัน feel เจาะนะ
ใช่ ก็คือแบบว่าเขาจะทำให้มันคานกัน อันนี้ตะปูมาทีหลังเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเอาไว้ห้อยของแน่ๆเลย อันนี้ห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะ ข้างบน ก็จะเป็นพระปู่เนาะ แล้วก็จะมีนี่หนังสือ แล้วก็สามารถมาตีโค้งได้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูบฆ้องนะคะ พาลูบฆ้องก่อน โอ้ยลูบยังไงก็ดังเลยมากเลยมาก สาธุ โอ้ ดังดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้างในเนาะ ส่วนข้างนอกเดี๋ยวจะพาเดินชมสักนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่า ข้างนอกก็จะเป็น อารมณ์แบบโบราณเหมือนกัน ก็ทำมาจากอิฐนี่ ข้างๆนี่คือแบบว่าถ่ายรูปสวยได้เลยนะคะเนี่ย ใช่วินเทจวินเทจคือก่อนหน้านี้จะบอกว่าด้วยความที่ทำสร้างมาหลายปีเนาะแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีการชำรุดเป็นธรรมดา ก็ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนหลังคาใหม่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ มีประตูทางเข้า 1 2 3 4ไหม นี่ก็คือแผ่นที่เราสามารถบริจาคได้นะคะ ก็คือมีช่วงหนึ่งที่ เราทำบุญกับวัดเพื่อจะเอาแผ่นเนี้ยมาเป็นหลังคา แล้วก็เอาช่างมาทำนะคะ เดินดูรอบๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกไม้จำลองนะคะสำหรับใครที่มองไม่ออกว่างานแห่ต้นดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นยังไง อันนี้เป็นไซส์เล็กค่ะ เพราะว่าวันจริงๆอ่ะก็คือจะทำอันใหญ่ที่แบบว่า คนต้องแบกประมาณ10 กว่าคน ถึงจะแบบว่าแบกได้ เพราะว่ามันหมายถึงการรวมพลังสามัคคีของชุมชนนะคะ เป็นไซส์นี้ที่ใหญ่มากๆ ก็คือจะใหญ่กว่าต้นไม้จริงเลยก็มี เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง นี่อันนี้ก็อีกประตูหนึ่งอันนี้น่าจะเปิดประตูเข้าไปแบบเพื่อทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ย นี่เห็นไหมถ้าแบบเราถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราก็แบบ ยืนสวยๆแล้วก็ถ่ายกับผนังก็ยังได้ มุมนี้สามารถมองเห็นอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ จะเห็น มณฑปนะคะ สีสวยมากแล้วก็สวยเสมอนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอพระไตรปิฎกค่ะ ข้างหลังจะเป็นกุฏิเจ้าอาวาส แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็นี่ที่เก็บอัฐิเจ้าอาวาส องค์แรกนะคะ แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นโรงครัวตรงประตูทางเข้าพอดี ก็ทำบุญกันตรงนี้นะคะ นี่ โอเค พาทัวร์รอบวัดได้แล้วมั้ง อันนู้นก็จะเป็นโรงครัวที่สร้างใหม่ โรงครัวที่สร้างใหม่นี่ใช้งบประมาณหลักล้านเลยค่ะ ก็มาจากแรงศรัทธาของประชาชนเช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นกองอำนวยการที่เราเคยมาทำงานวิ่งนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้สำหรับวัดศรีโพธิ์ชัยนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นภาพวิวสวยๆให้ทุกคนได้ดูว่ามาถ่ายรูปมุมไหนได้บ้างนะคะ จะมีมุมนู้นแหละเนาะที่แบบว่าเป็นเหมือนอินโดนีเซียนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ